เพราะนั้นความเป็นพระอริยะหรือความหลุดพ้นกิเลสวัดกันที่มีสติสัมยาสมบูรณ์ไม่ได้วัดกันว่า มีอิทธิปริหารดำดินบินบนล่องหนหายตัวได้ไม่ได้วัดตรงนั้นวัดว่ามีสติสัมยาสมบูรณ์ที่สุดคือกายกับใจอยู่ด้วยกันโดยไม่แยกจากกัน เราถึงมาตอกย้ำฝึกฝนไง แต่ของเรานี่พอมันมีก็มีร้อยหนึ่งพอหมดก็หมดเลยใช่ไหมพูดขึ้นว่ามีสติสัมยาเต็มที่ตอนนี้เอาพอถูกกระทบปั๊บล้มหมดเลยเนี่ยมันไม่เหลือแม้แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือแต่ถ้าสมมุติว่าถูกกระทบปั๊บเนี่ยมันลดปุ๊บลงมายังมีสติสัมยาอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ความเป็นอริยะปรากฏตรงนี้ต้องทดสอบนะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เราจึงมาตอกย้ำกันตอกหลักเพื่อที่จะผูกมัดอารมณ์มัดเรือของเราให้มั่นคงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ท่ามกลางกระแสอารมณ์ถ้าไม่ได้ปฏิเสธอารมณ์เหมือนเรืออยู่กลางน้ำอยู่กลางกระแสน้ำเรืออยู่บนบกนี่มีความหมายไหม ฮะ เรือบกเนี่ย เป็นไง ในทั้งสาเคยพายเรือบนบกบ่
บ่
เป็นหยัง
พายจะได้บ่มีน้ำ
มันมีนะ คนทำสมาธิแบบไม่มีอารมณ์คือพายเรือบนบกมันไม่ไปไหนอ่ะเขาเรียกว่าเป็นฤาษี แต่คนวิปัสสนาคนปฏิบัติแล้วรับรู้กระแสของความรู้สึกอยู่เห็นกระแสของความรู้สึกกระแสของความคิดอยู่ตรงนั้นเรียกว่าเป็นวิปัสสนาพายเรือในน้ำมีโอกาสมันจะไปข้างหน้าไปข้างหลังได้แต่พายเรือบนบกไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นแต่เราก็ชอบทำใช่ไหมนั่งหลับนิ่งได้ทั้งวันนะพายเรือบนบกเรือไม่ไปไหนสักทีปฏิบัติสามปีสี่ชาติก็ยังโกรธเหมือนเดิมยังโลภเหมือนเดิมยังหลงมันโกรธได้ละเอียดด้วยโลภได้ละเอียดด้วยพวกที่ทำสมาธินี่นะหลงได้ละเอียดด้วย เออพวกที่ทำสมาธิเนี่ยเวลาไปหลอกใครเขาคนอื่นเขาไม่รู้หรอกนะเวลาด่าใครเจ็บเจ็บแสบๆอย่างลึกๆด้วยตอนนี้มีความละเอียดเพราะอะไรเพราะว่ากิเลสมันแปลงตัวจากหยาบเป็นละเอียด นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโอ้กระแสนี่ละเอียดลึกมาก